วิธีคิดวิธีรวยหมาน้อยสอนรวย อี พี สอง หลังจากที่เราเกริ่นนำไปแล้วนะสำหรับต้นเรื่อง อี พี หนึ่ง ไปแล้ว อี พี สอง บทที่หนึ่ง เมื่อฉันพบเจ้าราบราดอร์สีขาว นั่นคือจุดเริ่มต้นวิธีบริหารการเงินให้ชีวิตร่ำรวย และมีอิสรภาพทางการเงิน จงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตอนที่มันยังเล็กอยู่ เพราะทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ย่อมเริ่มจากเล็กๆเสมอ ตัวของคีร่าเองอยากจะเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่งมาตั้งนานแล้ว แต่ด้วยความที่ตัวของคีร่าอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง และเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็มีกฎเข้มงวดมากๆในการที่จะไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงต่างๆเข้ามาเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ พ่อกับแม่ของคีร่าเองพยายามพูดบ่อยครั้งในการที่จะขอนำสุนัขเข้ามาเลี้ยง แต่ก็โดนปฏิเสธอยู่ร่ำไป และตัวของคีร่าเองก็คิดว่าคนที่ไม่อยากให้เลี้ยงแท้จริงแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของการรบกวนครอบครัวอื่นแต่อย่างใด แต่เพราะเจ้าของ อพาร์ตเมนต์เองน่าจะไม่ชอบในเรื่องของสัตว์เลี้ยงมากกว่า เพราะดูๆแล้วห้องอื่นก็อยากเลี้ยงเช่นเดียวกันกับเขา เอาเข้าจริง เจ้าของบ้านอพาร์ตเมนต์ก็เขียนจดหมายขู่เราด้วยซ้ำในการเรื่องที่เราขอร้องขอนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่พ่อกับแม่ของคีร่าเองก็เลยคิดอยากจะมีบ้านเล็กๆ เพื่อที่เราจะได้มีบริเวณเลี้ยงสุนัขนั่นเอง และไม่นานพ่อกับแม่ของคีร่าเองก็ได้ซื้อบ้านเล็กหลังนึง มีสวนเล็กๆ อย่างที่คีร่าฝันไว้ แล้วซีร่าคีร่าเองก็รู้สึกมีความสุขมากๆ เหมือนตัวของเขาเองอยู่บนสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยทีเดียว พ่อกับแม่ของเขากลับดูสลดหดหู่ใจ ไม่มีความสุขเลย กับงบประมาณบานปลายที่เกินงบประมาณที่เขาได้ตั้งไว้ แม้ตัวฉันเองจะรู้สึกว่ามีความสุข แต่พ่อแม่ของฉันก็รู้สึกว่าต้องจ่ายเงินออกไป และรู้สึกว่าขัดสนลงทันที แต่เอาเข้าจริงตัวของฉันก็อยากจะมีหมาน้อย มาเลี้ยงไว้สักตัว นั่นคือความฝันที่ฉันอยากจะได้มากที่สุด อยู่มาวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง แม่ของฉันลุกลี้ลุกลนขึ้นมาปลุกฉัน คีร่า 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 ตื่นเร็วลูก หน้าบ้านเรามีหมาตัวหนึ่งนอนบาดเจ็บอยู่ข้างล่างนั่น ฉันรีบกระโดดลงจากเตียงถลาไปข้างล่าง ว้าว จริงด้วยค่ะแม่ ที่หัวมุมระเบียงบ้านนั้น โรงรถมีหมาสีขาวตัวหนึ่งนอนอยู่ มันหมดสติและดูอิดโรยบาดเจ็บอย่างน่าสงสาร ตัวของฉันเองอุ้มหมาใส่รถอย่างระมัดระวัง และพันพามันไปหาสัตวแพทย์ หมอเย็บให้กับเจ้าหมาน้อยตัวนั้นประมาณ สองถึงสาม เข็ม เจ้าหมาสีขาวค่อยหลับไปอย่างผ่อนคลาย หมอบอกว่ามันเป็นแผลจากการโดนกัดมา ซึ่งน่าจะหายได้ในไม่ช้านี้เอง แล้วหมอก็เล่าให้ฟังว่า หมาตัวนี้เป็นหมาพันธุ์ลาบราดอร์ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เชื่อง น่ารัก มีความฉลาดอีกด้วย หมาพันธุ์นี้รักเด็กมากๆ และด้วยคุณลักษณะนี้เอง เจ้าลาบราดอร์เป็นสุนัขที่นำทางคนพิการได้อย่างดีที่สุด ในขณะที่หมอพูดจ้ออยู่นั้น ตัวฉันเองก็เอามือของฉันได้ลูบขนสีขาวของเจ้าหมาราบราดอน แล้วฉันรู้สึกว่า โอ๊ย มันช่างน่ารักซะเหลือเกิน จนเจ้าหมาตัวขาวนี้ไม่รู้สึกตัว จนถึงบ้านเรา แล้วเราก็อุ้มหมาตัวนี้ไปวางไว้บนพื้นผ้าห่ม ห่มคลุมไว้อย่างระมัดระวัง ตัวฉันเองเฝ้าดูเจ้าหมาสีขาว อย่างน่ารักน่าเอ็นดู ฉันอยากให้มันหายเร็วๆจัง ฉันคิดอยู่ในใจของฉันคนเดียว แต่ในขณะเดียวกันแน่นอนเจ้าหมาราบราดอน หายเร็วกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำ ตอนนี้เจ้าราบราดอนหายสนิทดี วันหนึ่งฉันเล่นอยู่กับมันจนรู้สึกเหนื่อยอ่อนล้า ก่อนที่จะเดินไปนั่งโต๊ะอาหาร พ่อกับแม่ของฉันพูดเรื่องเงินกันอีกแล้ว ซึ่งฉันเองก็ไม่อยากจะยินเรื่องนี้เลย เหตุผลก็คือหนึ่งละ ประการแรก ตัวของคีร่าเอง ฉันก็ไม่เข้าใจเรื่องเงินเลย ประการที่สอง ทุกครั้งที่ทุกคนพูดถึงเรื่องเงิน ก็จะดูสลดหดหูใจอย่างไรไม่รู้ ซึ่งเป็นอะไรที่ฉันไม่ชอบเลย เมื่อพ่อแม่หยุดพูด ตัวของฉันเองก็อยากจะเปลี่ยนเรื่องของพ่อกับแม่ดูบ้าง ว่ามันมีเรื่องที่สำคัญกว่า นั่นก็คือ หมาตัวเนี้ยควรจะชื่อว่าอะไรดี อืม ในขณะนั้นพ่อกับแม่ของฉันก็ฉุดคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ แล้วจะให้เจ้าหมานี้ชื่ออะไร ตัวฉันเองก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ตัวคีร่ากล่าว หมาตัวนี้ต้องมีชื่อสิ แล้วมันเป็นขนปุยขาวๆ ตัวของคีร่าเองก็คิดไม่ออกว่าจะเอาชื่อเจ๋งๆ แจ๋วๆ อะไรดี ก็นึกไม่ออก ในขณะที่ทุกคนช่วยกันคิดนั้น พ่อก็ขึ้นคิดไปอีกเรื่องนึง แล้วพ่อกับแม่ก็ยังพูดเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ แต่จู่ๆ พ่อของฉันก็ถอนหายใจ แล้วก็พูดกล่าวขึ้นว่า โถ่เว้ย มันนี่ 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 ทำไมทุกครั้งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องใช้มันนี่ทั้งนั้นเลย เจ้าราบราดอนสะดุ้งตื่นจากภวังค์และก็เดินก้าวมาหาพ่อของฉัน มันนี่ ฉันเรียกมัน เวลาเรียกมันนี่ เจ้าหมาเดินมาหาฉันทันที โอเค ถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะชื่อเจ้ามันนี่ เพราะมันเป็นคนเลือกชื่อนี้เอง ฉันบอกกับพ่อกับแม่ฉัน แต่แม่ของฉันก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ มันนี่ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าเงิน เราไม่น่าตั้งชื่อหมาว่าเงินเลยนะ แม่รู้สึกไม่ดี แต่พ่อก็พูดขึ้นว่ามันก็ตลกดีนะ ก็ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนนี่ เราลองเรียกเงินแล้วเงินก็วิ่งมาหาเรา เราจะได้ไม่ต้องกลุ้มใจในเรื่องเงินอีกต่อไงล่ะ ตอนนั้นพ่อของฉันก็ไม่รู้ตัวเลยว่า เรื่องที่พ่อพูดจะกลายเป็นจริง สรุปก็คือเจ้าหมาราบราดอนของฉันได้ชื่อแล้ว มันชื่อว่ามันนี่นั่นเองค่ะ ผ่านไปหกเดือน เราก็ยังไม่รู้เองเลยว่าใครคือเจ้าของของเจ้ามันนี่ ซึ่งหมาน้อยตัวนี้ยังหาเจ้าของไม่เจอ สำหรับตัวฉันนะ ฉันก็ไม่อยากจะให้เจ้ามันนี่ได้เจอกับเจ้าของนั่นหรอก ทุกๆครั้ง ฉันจะเห็นเจ้ามันนี่มีความสุขมากๆ เราอยู่ด้วยกันครึ่งปี เป็นหมาที่น่ารัก เชื่อง อดทน และฉลาดเหลือเกิน มันมีดวงตาที่ปราดเปรื่องที่สุด เท่าที่คีร่าได้เห็นหมามา แถมบางทีคีร่าเองมั่นใจว่าทุกๆครั้งเจ้ามันนี่จะเข้าใจภาษาที่คีร่าพูดด้วยซ้ำไป หมาลาบราดอร์ทุกตัวจะมีพฤติกรรมชอบน้ำมาก แต่คีร่าเองคิดว่าคงจะไม่มีสายพันธุ์ไหนที่ชอบน้ำมากกว่าเจ้ามันนี่อีกแล้ว ทุกๆครั้งที่มันเจอน้ำในลำธาร ในทะเลสาบ มันจะมีความสุขมากๆ คีร่ายังเคยคิดเลยว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งตัวคีร่าและครอบครัวเองพาเจ้ามันนี่ไปหาดทราย หรือทะเลสาบกว้างๆใหญ่ มีคลื่นซัด สงสัยเจ้าเจ้ามันนี่จะมีความสุขมากๆ แต่กระนั้นก็เป็นเพียงแค่แค่ความฝัน เพราะพ่อกับแม่ของคีร่าบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์คิดเรื่องไปทะเลตอนนี้ เพราะกิจการของพ่อไม่ค่อยดีนะ ตัวของคีร่าเองและเจ้ามันนี่ทุกๆวันอาทิตย์ก็จะมักจะเดินไปที่ริมน้ำที่แม่น้ำไหลผ่านเมืองของเขาตลอด อย่างน้อยมันก็ดูเหมือนทะเล โดยเฉพาะช่วงใต้สะพาน แต่แม่น้ำไหลเชี่ยวอย่างอันตรายมากๆ ตัวของคีร่าเองไม่รู้เลยว่าวันอาทิตย์นี้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ามันนี่ เจ้ามันนี่รู้สึกร่าเริงผิดปกติมากๆ ตลอดทั้งวัน ในขณะที่ออกเดินเล่น จู่ๆ เจ้ามันนี่ก็หนีหายไป ฉันร้องเรียกมันและตามหามัน แต่ก็ไม่เจอ มันนี่ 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 ทันใดนั้น ฉันก็เห็นมันอยู่ในแม่น้ำ และฉันก็ไม่รู้ว่ามันลงไปตอนนั้นได้อย่างไร กระแสน้ำแรงเกินไป และเจ้ามันนี่ก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นสะพานให้ได้ มีคนขึงตาข่ายไว้ระหว่างเสาตอหม้อสองต้นนั้น และมันก็พยายามที่จะออกมาจากตาข่ายให้ได้ มันกระเสือกกระสนขึ้นม้วนตัวใหญ่ หน้าของมันพุบพุบโผโผหันหน้าหายใจเริ่มลำบากขึ้นทุกที หัวของมันเริ่มดำดิ่งลงในน้ำลึกลงทุกทีทุกทีทุกที ไม่ได้แล้ว ยังไงยังไงฉันก็ต้องช่วยมันนี่ให้ได้ คีราคิดในใจ ฉันคงทนดูเจ้าหมามันนี่ตายไปต่อหน้าต่อตาฉันเฉยๆไม่ได้หรอก ตอนนั้นวินาทีนั้นคีราไม่มีความคิดอะไรหรือว่าความคิดในเรื่องปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น คีร่ากระโดดขึ้นไปหวังจะช่วยเจ้ามันนี่ทันที ตูม ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตัวของคีร่าเองจมอยู่ใต้ผืนน้ำทันที แถมกลืนน้ำไปหลายอึก คีร่าเริ่มกลัว เริ่มรอบกายตัวของเขามีแต่น้ำสกปรก เยอะแยะเยือกเย็นไปหมด คีร่าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บนไหน ข้างบนหรือว่าข้างล่าง ทุกอย่างมันดูสีดำไปหมดเลย จากนั้นคีร่าเองก็จดจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้อีกเลย รู้สึกตัวอีกที พ่อกับแม่ก็เล่าให้คีร่าฟังว่า คีร่ากับเจ้ามันนี่ติดอยู่ในตาข่ายเดียวกัน โชคดีเหลือเกินมีเรือดำน้ำอยู่ใกล้ๆแถวนั้นพอดี คีร่าคงจะกอดเจ้าหมาน้อยสีขาวไว้ก่อนที่จะหมดสติไป ตำรวจจึงจัดการช่วยเจ้ามันนี่กับคีร่าขึ้นได้จากน้ำเกือบพร้อมๆกัน ดูเหมือนว่าทั้งสองจะช่วยกันซึ่งกันและกันนั่นเอง ตัวของเจ้ามันนี่เองฟื้นก่อนคีร่ามาเป็นชั่วโมงกว่า และมันเฝ้าจ้องมองดูคีร่าด้วยความรักความห่วงใยอยู่อย่างนั้น หลายคนอาจไม่รู้แต่สุนัขอย่างมันนี่เอง คนหลายข้างอาจมองไม่รู้แต่ตัวคีร่าก็มองเห็นถึงความซาบซึ้ง เหมือนกับตัวมันนี่กำลังจะขอบคุณเขาอยู่ และตัวของฉันเองคีร่าก็มองมันด้วยความรักความซาบซึ้ง และฉันขอบคุณมันจริงๆที่มันนั่งเฝ้าฉันเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว ตอนนี้ฉันอายุสิบสองขวบ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย และก็ปัญหาการทะเลาะเรื่องเงินของพ่อแม่ก็ยังอยู่เหมือนเช่นเดิม พ่อแม่ก็ยังทุกข์ทรมานกับไอ้ที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจถดถอย ไอ้คำนี้มันหมายถึงสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวม ที่ส่งผลต่อการเงินโดยตรงของเรา พ่อกับแม่คิดไม่ออกว่าจะเอาไงดี การที่เขาซื้อบ้านครั้งนั้น เขาก็พร่ำบ่นตลอดเวลา ถ้าเขาไม่ซื้อบ้านคงไม่เป็นหนี้ขนาดนี้ หรือถ้าเขาไม่ขยายบ้านหลังนี้ก็คงไม่เป็นหนี้ขนาดนี้ แล้ววันหนึ่ง เรื่องที่ไม่น่าพิศวงก็เกิดขึ้นกับฉัน ในวันที่ฉันตัดสินใจโทรสั่งซื้อซีดีเพลงใหม่ล่าสุดของนักร้องบนโปรดของฉัน ที่เพิ่งจะเห็นโฆษณาผ่านทีวี ฉันเดินไปนั่งหยิบโทรศัพท์แล้วกดเบอร์ ทันใดนั้นเอง คีร่าก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง คีร่า เธอควรคิดให้ดีก่อนนะ ว่าเธอมีปัญญาจ่ายค่าซีดีนั่นหรือยัง คีร่ารู้สึกสะดุ้ง และมองไปรอบๆห้อง ประตูปิดอยู่ มีเพียงคีร่าคนเดียวในห้องนั้น พูดง่ายๆก็คือ คีร่าเป็นมนุษย์คนเดียวในห้องนั้น เอ๊ะ มีแต่เจ้ามันนี่เท่านั้นที่อยู่กับฉันในห้องนั้น หรือบางทีฉันอาจจะหูแว่วไปเองกระมัง คีร่ากล่าวในใจ จากนั้นสักครู่คีร่าก็หยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมาอีก และด้วยความตกใจ เสียงนั้นก็ขึ้นมาอีก คีร่า ถ้าเธอซื้อซีดีนั่น เธอก็ต้องจ่ายค่าขนมเดือนนี้เกือบทั้งเดือนเลยนะ คีรา มันนี่ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน และเวียงคอนิดนึง ดูเหมือนเสียงจะมาจากมันนั่นล่ะ เป็นไปไม่ได้แน่แน่เลย ฉันรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว คีรากล่าว หมาน้อยพูดไม่ได้หรอก มันเป็นหมาฉลาดอัจฉริยะก็จริง คีราคิด หมาทุกตัวพูดได้นิดหน่อยมานานแล้ว แต่มีวิธีพูดคนละแบบกับมนุษย์อย่างพวกเธอต่างหากล่ะ แล้วต่อมาความสามารถก็ค่อยๆหายไป มันนี่จ้องฉัน แต่พอดีฉันมีความสามารถนี้อยู่ เจ้ามันนี่กล่าว ซึ่งไม่มีการขยับของปากเจ้ามันนี่ใดๆ ในขณะนั้นหัวสมองของคีราก็เริ่มคิดทันที เอ๊ ฉันเคยเห็นแต่อูฐพูดได้ในทีวีนะ แต่นี่มันในหนังนี่ ฉันคิด ฉัน ฉันดูหนังเกินไปหรือเปล่านี่ ตอนนี้ฉันฝันอยู่หรือว่าฉันอะไรอยู่ คีราก็หยิกแขนตัวเองทันที โอ๊ย เจ็บ ในขณะที่เจ้ามันนี่ก็จ้องมองคีราอยู่ตลอดเวลา แล้วเจ้ามันนี่ก็บอกว่า ตกลงเราจะพูดกันดีๆ หรือเธออยากจะหยิกตัวเองให้เป็นแผลไปเรื่อยๆ ฮึ เจ้ามันนี่กล่าว คือ ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แต่ฉันเริ่มคุ้นเคยที่ได้ยินมันนี่พูด คีร่ากล่าว คีร่ากล่าวว่าเหมือนกับว่าเขาได้ยินคำพูดนี้มาเป็นแรมแรมปีแล้ว มีเพียงอย่างเดียวที่แปลกก็คือ ปากของเจ้ามันนี่ไม่ขยับเลยในขณะที่ตัวของมันได้พูด เจ้ามันนี่กล่าวว่าหมาอย่างพวกเรามีพัฒนาการทางการพูดก้าวหน้ากว่ามนุษย์นะ เวลาเราอยากจะสื่อสารเราจะส่งความคิดเข้าสมองของผู้รับโดยตรงเลย มันนี่บอก ฉันรู้ถึงความคิดของพวกเธอ ยังไงล่ะ เจ้ามันนี่กล่าวกับคีรา คราวนี้ฉันยิ่งตกใจกลัวขึ้นมาจริงๆ หมายความว่าเธออ่านความคิดของฉันได้หมดเลยเหรอ มันนี่ ฉันถามเจ้ามันนี่ แต่เจ้ามันนี่ก็ขัดจังหวะฉันตลอดเวลา แล้วเจ้ามันนี่ก็บอกขึ้นมาอีกว่า แน่นอน ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ เมื่อสองสิ่งสองชนิดมาอยู่ด้วยกัน ทั้งสองจะสามารถอ่านความคิดของอีกฝ่ายได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นฉันจะรู้เสมอว่าเธอมักจะเศร้าใจเวลาที่พ่อแม่ของเธอมีปัญหาเรื่องเงิน และฉันก็เห็นว่าเธอก็กำลังจะทำผิดพลาดเช่นเดียวกันกับพ่อแม่ของเธอเหมือนกัน เพราะนิสัยการจ่ายของคนเราเห็นกันตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่ อันที่จริงแล้วเราไม่ควรเรื่องคุยกันเรื่องนี้กับเธอ เพราะเดี๋ยวพวกนักวิทยาศาสตร์รู้เรื่องนี้เข้า เขาก็จะจับฉันไว้ในกรงนะสิ เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้ว่าพวกฉันพูดได้ แต่เห็นเป็นเพราะเธอนะ ฉันจึงยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษ แต่มันต้องเป็นความลับของเราเท่านั้นนะ ห้ามพูดให้คนอื่นรู้เด็ดขาด มันนี่กล่าวกับคีราไว้ คีร่าอยากจะมีคำถามหลายๆอย่างกับเจ้ามันนี่ แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป ทั้งอยากรู้ว่าเจ้ามันนี่เจ้าของเขาเป็นใคร แล้วใครทำร้ายเจ้ามันนี่มา แต่ทั้งนี้ก็โดนสกัดด้วยทุกครั้งไป เจ้ามันนี่กล่าวว่าอยากจะช่วยคีร่าในเรื่องของการเงิน แน่นอน วันวันหนึ่งเราพูดถึงแต่ความเครียดในเรื่องของการเงิน เจ้ามันนี่อยากจะให้จำกัดคำเหล่านี้ออกไปซะ แต่ที่แน่ๆพ่อกับแม่ก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่ดี และตัวคีร่าเอง แม่ของคีร่าก็มักจะบอกอยู่เสมอว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ส่วนเจ้ามันนี่ก็กล่าวว่า แน่นอน ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าเงินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตหรอก แต่เงินมันจะสำคัญอย่างไร หรือมันจะจำเป็นแค่ไหน ก็ต่อเมื่อเราไม่มีมันสักกระแดงเดียว ลองคิดดูสิ ตอนที่เราทั้งคู่เกือบจะจมน้ำในแม่น้ำนั้นเราตะเกียกตะกายน้ำเพื่อจะรอดชีวิตให้ได้ เสี้ยววินาทีนั้นเราไม่มีความคิดในเรื่องของการเงินเลย เรื่องการเงินเป็นเรื่องขี้ปะติ๋ว ก็เหมือนกับพ่อแม่ของเธอณตอนนี้ เขากำลังมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ พวกเขาก็คุยกันเรื่องเฉพาะการเงิน เปรียบแล้วเขาก็เหมือนกำลังจะจมน้ำอยู่ เหมือนเราในขณะนั้นเอง ฉันเพียงแค่อยากจะช่วยให้เธอไม่ผิดพลาดซ้ำรอยพ่อของกับแม่ของเธออีกคีรา จะได้ไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก ถ้าเธอต้องการ ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าเงินสามารถกลายเป็นพลังที่น่ายินดีในชีวิตของเธอได้ หมาน้อยมันนี่กล่าว อืม ฉันไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลย คือฉันก็อยากจะฝันให้พ่อแม่มีเงินที่มากขึ้นนะ แต่ฉันก็ยังกังขาว่าฉันจะคุยหรือปรึกษาการเงินกับใครได้ยังไงดี มันนี่ขัดจังหวะคีร่าขึ้นอีก ดูเหมือนว่ามันนี่กำลังจะอมยิ้มอยู่ แต่มีบางเรื่องที่สำคัญกว่านั้นนะ ฉันจะช่วยเธอก็ต่อเมื่อเธอต้องการสิ่งนั้นจริงๆ มันนี่กล่าว ฉันอยากจะขอให้เธอ คีร่า ขอร้องให้เธอคิดดูให้ดี มนุษย์อย่างพวกเธอมักจะปล่อยให้ความคิดของตัวเองหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นฉันขอเสนอให้เธอเขียนอะไรออกมาสักหน่อยหนึ่ง พรุ่งนี้อยากจะให้เธอเขียนเหตุผลที่เธออยากรวยมาสิบข้อนี้ พรุ่งนี้ก่อนสี่โมงเย็นให้เธอเขียนออกมานะ คีร่า อืม ฉันรู้สึกว่าฉันยังเด็กเกินไปที่จะเรียนรู้เรื่องเงิน นอกจากนี้ฉันยังเห็นตัวอย่างจากพ่อแม่ว่าเงินมันไม่ใช่ของน่าพิศวงเท่าไหร่นะ แน่นอน เจ้ามันนี่ก็อ่านความคิดของคีร่าได้อีกละ พ่อแม่ของเธอเป็นอย่างเนี้ย ก็เพราะพวกเขาไม่ค่อยเรียนรู้วิธีการใช้เงินตั้งแต่อายุเท่าเธอนะสิ เจ้ามันนี่ยังกล่าวอีกว่า ปราชญ์ชาวจีนได้กล่าวไว้ว่า จงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตอนที่มันยังเล็กอยู่ เพราะทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ย่อมเกิดจากสิ่งเล็กเสมอ มันมีเคล็ดลับเรื่องเงินซึ่งเป็นปรากฏอยากจะอธิบายให้เข้าใจ แต่เธอจะเข้าใจก็ต่อเมื่อเธอทำเหตุผลสิบข้อนี้ให้ได้ อืม ในขณะที่คีร่าก็ครุ่นคิดอยู่ขณะหนึ่ง และคีร่าก็ยังสงสัยคำปราชญ์จีนคำนั้นอยู่ และจู่ๆคีร่าก็คิดมาได้ เออ หรือบางทีมันอาจจะเหมือนเฮนรี่ เจ้าหมาพันธุ์เทอเรียข้างบ้าน เฮนรี่มาอยู่กับครอบครัวนี้ตอนที่มันอายุห้าปีแล้ว และมันไม่ค่อยฟังอะไรเลย เพื่อนบ้านก็มักจะบ่นประจำว่าคงสอนอะไรไม่ได้อีกแล้ว และจะง่ายกว่านั้นถ้าสอนหมาตัวที่มันยังเล็กๆอยู่ หรือว่าเหตุผลสิบข้อนี้ ฉันต้องเริ่มทำมันตั้งแต่ตอนนี้เลย โอเค บางทีนิสัยเรื่องการเงินของพ่อแม่อาจจะเป็นเหมือนกับเจ้าเฮนรี่นี่กะมั้ง อีกอย่างเท่าที่ฉันฟังมา ดูเหมือนเจ้ามันนี่จะรู้จริง ว่ามันรู้เรื่องอะไรอยู่ หรือมันพูดเรื่องอะไรอยู่ เอาล่ะ ฉันต้องหาเหตุผลสิบข้อนี้ว่าทำไมฉันจึงต้องรวย ทีนี้ถึงคราวของท่านผู้ฟังพอดแคสต์อยู่ณขณะนี้ ให้ท่านเขียนเหตุผลสิบข้อที่ทำไมคุณจึงอยากจะรวยออกมา เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สาม กัน ตัวของบอสออนเองก็ได้เขียนสิบข้อนี้แล้ว เหลือแต่เพียงท่านผู้ฟังพอดแคสต์เท่านั้น วันนี้ท่านได้ประโยชน์อะไรจากพอดแคสต์นี้บ้าง ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์บอกบอสออนบ้างนะคะ ว่าท่านได้ประโยชน์อะไรบ้าง แล้วหากท่านเขียนสิบข้อเรียบร้อยแล้ว เรามาติดตามต่อกับบอสออนมันนี่โค้ชพอดแคสต์ดีๆที่จะพาคุณเติบโต ทั้งพลังความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณกับ อี พี สาม สำหรับ อี พี สอง บอสออนมันนี่โค้ชสวัสดีค่ะ